สวัสดีครับผมน้าโรจน์นะครับ ก็อยู่ด้วยกันที่ร้านอุปกรณ์ตกปลาน้าโรจน์นะครับ ประชาอุทิศเจ็ดสิบหก ทุ่งครุกรุงเทพนะครับ ก็ เจอหน้ากันอีกแล้วนะครับ ก็จะเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับ ที่ น่าจะมีเรื่องเสียตังค์มาให้ <laughs> นาๆอีกแล้วนะครับอ่ะวันนี้นะครับ ผมน้าโรจน์นะครับ อยู่กับ รอกนะฮะ spinning ที่ เรียกได้ว่า เป็นอีกหนึ่ง ผลิตภัณฑ์นะดีกว่าเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นอีกหนึ่งตัว ของค่าย วี บี เอส นะฮะที่คุ้มค่าเงินมากๆนะครับ อีกหนึ่งรุ่นที่เรียกชนิดที่ว่า เห็นรอกแล้วปุ๊บนี่ต้องรีบจับมา รีวิวหรือมาแนะนำให้น้าๆท่านๆรู้จักกันทันทีเลย นะฮะเพราะว่า ช่วงนี้ฮะเดี๋ยวใครที่กำลังจะตัดสินใจกำลังจะซื้อรอก spinning สักรุ่นหนึ่งนะฮะ ไล่ตั้งแต่งานตีเหยื่อปลอมมาเลยนะฮะไปจนถึง เขื่อนไปจนถึงออกทะเลเลยนะครับ เพราะว่ามีหลายเบอร์ นะแล้วเดี๋ยวมาดูว่ามันคุ้มค่าไงทำไมนะโรต้องรีบมารีวิวบอกมันคุ้มค่านี่นั่นนู่นอะไรอย่างนี้นะครับ เป็นรอกราคาไม่แพงด้วยนะครับ เป็นรอกราคาพันกว่าบาท ที่คุณภาพ เกินราคาไปเยอะมากๆเลยนะฮะแต่ว่าชื่อรุ่นอาจจะอ่านยากนิดนึงนะเจ้า วี บี เอส รุ่นนี้เขาชื่อ รุ่นให้อ่านว่า Knuckle แล้วกันนะฮะ Knuckle นะครับ นะฮะ Knuckle นะฮะ K N U C K L E นะฮะ ฮะเอาเป็นว่า Knuckle แล้วนะนะก็ วี บี เอส Knuckle เนี่ยเขามีตั้งแต่เบอร์ หนึ่งพัน นะฮะ สองพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน แล้วก็ไปจบ ที่เบอร์ หกพัน เจ้ายักษ์ใหญ่ตัวนี้นะครับ โอ้โหเห็นไหมฮะ เดี๋ยวบอกให้ทีละเบอร์เลย คุ้มค่าคุ้มราคามาก พันกว่าบาทที่บอกเลยถ้าใครคิดจะซื้อรอก spinning นะฮะตอนนี้นะฮะ เอาสเปคมาชนสเปคนี่เสร็จตัวนี้เลย <laughs> ต้องขออภัยยี่ห้ออื่นด้วยนะ จริงๆเราก็รีวิวให้ทุกยี่ห้อนะ แต่ว่าช่วงนี้ต้องยอมรับจริงๆว่าทางบริษัทนี้นะเขาค่อนข้างที่จะ ผลิตอ่า product ออกมาเนี่ย ค่อนข้างถูกลง แล้วให้คุณภาพกับกับกับผู้บริโภคเยอะขึ้น มากแบบเห็นๆเลยนะฮะ เพราะว่าเรา ขายให้เขามานานๆแล้วนะของของบริษัทวีเกียรติเนี่ย เรารู้สึกว่าสินค้าเขาดีขึ้นมาเรื่อยๆจริงๆนะครับ กับยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะฮะ แล้วก็อ่าเขาเรียกว่าการจับจ่ายใช้สอยของนักตกปลาที่ค่อนข้างที่จะ อ่า save ลงแล้วก็เลือกสรรคุณภาพ โดยที่ไม่ค่อยไปซีเรียสกับตัวยี่ห้อเท่าไหร่นักนะฮะ ก็เรียกได้ว่าเป็นแบรนด์รองจาก big brand นิดนึงนะถามว่าชื่อยี่ห้อติดปากไหมก็บีบีแบรนด์นี่ก็โอเคนะอยู่กับเมืองไทยเรามา นานแล้วนะฮะเป็นสิบสิบปีแล้วนะฮะ <coughs> อ่ะเจ้า Knuckle ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผม จะบอกสเปคนะครับ แล้วก็ให้ดูรูปร่างหน้าตากันไปตั้งแต่เบอร์หนึ่งพันเลยแล้วกันนะครับ คลิปนี้อาจจะแบบว่าใช้เวลานิดนึงนะ เพราะรอบมันหลายเบอร์นะครับ แล้วก็ <laughs> รีวิวไปด้วยเปิดน้ำไปด้วยนะนะฮะอ่ะอย่างแรกเลยที่ที่ที่เห็นเลยเนี่ย นะฮะที่มันค่อนข้างจะแตกต่างจากอ่าโมเดลอื่น หรือว่ายี่ห้ออื่นรุ่นอื่นก็คือเป็นรอกเบอร์พันที่มีขนาดเท่าเบอร์พัน spool ลึก spool เอ อาร์ ซี แบบนี้นะ แต่ให้ knob นะฮะหรือว่า K-knob เนี่ยเป็นอลูมิเนียมมาเลยนะฮะเป็นอลูมิเนียมมานะครับไซส์ก็จะเล็กกว่าอลูของเบอร์หกพันหน่อยพูดง่ายๆว่า knob เขามีสองเบอร์ นะ ก็เบอร์หนึ่งสองสาม สี่เนี่ยก็จะเป็น knob ตัวเท่านี้ ส่วนเบอร์ห้าพันเบอร์หกพัน knob ก็จะใหญ่กว่านี้นิดนึง แต่ก็เป็นอลูมิเนียมแบบนี้นะฮะเปิดแบบแบบนี้ได้นะลื่นเลย เพราะมันมีลูกปืนให้ด้วยบนล่างตรงนี้ <coughs> นะครับ ส่วนขารอกก็ตียี่ห้อเขาแล้วล่ะนะครับว่า วี บี เอส เบอร์ หนึ่งพันนะฮะ spool นะเป็นอลูมิเนียมน้ำหนักเบาเจาะรูด้วยเป็น air spool นะฮะระบายความร้อนของผ้าเบรกด้วย โรเตอร์ก็เป็นแอร์ด้วยนะฮะ คำว่า air rotor มันเป็นยังไง air rotor ก็เวลาหมุน มัน difference กับตัว spool แล้วมันจะเกิดลมขึ้นมานะฮะทำให้ อ่าภาวะการเบรกเนี่ยค่อนข้างที่จะดีขึ้น เพราะฉะนั้นตัวนี้ได้พลังเบรกมา แค่เฉพาะเบอร์พันนะก็คุณก็ได้ พลังเบรกมาค่อนข้างจะเยอะแล้วนะเดี๋ยวนะ นะครับ ถ้าเป็นเบอร์ ใหญ่ๆนี่เขาให้สิบแปด สิบแปดกิโลเลยนะ นะสิบห้ากิโลนะฮะระดับเป็นสิบกิโล นะ เดี๋ยวนะ อยู่ไหนวะ สิบสองกิโลอ่ะ คิดดูเบรกมันหนักมากนะ สำหรับ รอกเบอร์แค่นี้นะฮะได้พลังเบรกมาสิบสองกิโลแล้วก็ แขนนะครับ แขนหมุนเนี่ยนะฮะเราจะถอดให้ดูเลยนี่ ตึ้ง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 เห็นไหม เฮ้ยมีซีลกันน้ำ มีซีลกันน้ำด้วยเห็นเลยฮะ แล้วก็เป็นแขนเรียกว่าแขนเกลียวนะครับแขนเกลียว นะครับแล้วก็ด้านนี้เป็นลูกปืนซ้ายขวานะครับย้ายข้างได้นะฮะเราก็ย้ายฝากันฝุ่นมาข้างนี้แล้วก็ย้ายนี่มาข้างนี้ก็จะกลายเป็นรอกหมุนขวาแล้ว นะครับส่วนเกลียวก็ใส่เข้าไปแบบนี้ครับแล้วก็ ถ้าหมุนซ้ายนะ นะก็หมุนเข้ามาแบบนี้ หมุนทวนเข็มนาฬิกาถ้าหมุนขวาก็ หมุนตามเข็มนาฬิกาไปแล้วกันนะครับแล้วก็ลูกปืนปรับ อ่า reverse ได้ นะฮะเพื่อยามฉุกเฉินสายมุดใต้ spool หรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับแล้วก็ น้ำหนักนะครับเบา เบามากเบรกหนักน้ำหนักเบาวัสดุที่ทำออกมาเนี่ยคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ้าเป็นยี่ห้อดังๆเขาจะเรียก อ่าเป็นคล้ายๆที่ไม่ใช่พลาสติกนะไม่ใช่คาร์บอนไฟเบอร์เป็นอารมณ์แบบคล้ายๆ Kevlar อะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็ ลื่นด้วยลูกปืนนะฮะทั้งหมด เก้าบอล หูไม่ได้ฝาดนะฮะเก้าลูกปืนนะฮะท่านที่จะไปซื้อรอกในระดับเก้าลูกปืนได้เนี่ย ในยี่ห้อยี่ห้อเนี่ย <laughs> ตัวเป็นหมื่นนะนะครับโอเค เห็นไหมเบอร์พันจุสายเยอะนะ เอ อาร์ ซี spool ส่งสายได้ไกล นะตรงนี้มันจะเป็นฉากเห็นไหมฮะ ยังประมาณสี่ห้าองศาตรงนี้นะเรียก เอ อาร์ ซี นะ spool air แขนเกลียว knob เคนอฟนะฮะอลู เบรกหนักสิบสองกิโลที่เบอร์พัน รอบ ห้าจุดสอง หมุนแขนรอบหนึ่งรอบ รอบหมุนไป ห้าจุดสอง กำลังดีนะฮะแล้วก็แขนกว้างกับโรเตอร์เห็นไหมฮะอย่างกับราวตากผ้าเลยนะฮะโอ้โหใหญ่มากแข็งแรงขนาดเบอร์พันยังบีบไม่ลงนะฮะนี่ฮะ แข็งแรงขนาดนี้น่าจะน่าจะแข็งแรงที่สุดตั้งแต่ผมรีวิวรอก spinning ของ V-Band มา เอาพูดอย่างนี้เลยนะลื่นที่สุดสเปคสูงที่สุด นะครับกับราคาไล่ๆกันนะน่าจะเป็นเจ้าตัวนี้นะฮะ ล่าสุดผมรีวิวอะไรนะไปไปดูแล้วกันตัวนี้เหนือกว่าอีก นะครับแต่ราคากับแค่พันกว่าบาทเดี๋ยวผมบอกให้ตอนท้ายทีเดียวนะว่าเบอร์อะไรราคาเท่าไหร่แล้วกันนะฮะตอนนี้ก็ อ่าติดตามดูไปก่อนอย่าไปกอหนีนะเดี๋ยวเดี๋ยวฟังไม่รู้เรื่องแล้วเดี๋ยว พิมพ์มาถามนะฮะว่าเราจะพยายามจะพูดให้ละเอียดที่สุดละโอเคนี่ก็คือเบอร์พันเหมาะสำหรับการตีเหยื่อปลอมเนี่ยรอบเล่นน้ำเค็มได้เพราะว่าลูกปืนเป็นสแตนเลสกันน้ำเค็ม แถมรุ่นใหม่ล่าสุดตัวนี้เนี่ยนะฮะ เปิด spool ออกมานะครับจะมีเสียง แทรกๆเข้าไปนะเสียงลูกค้านะฮะไม่ต้องตกใจเพราะเรารีวิวในเวลาเปิดทำการพอดีปกติจะรีวิวตอนก่อนร้านเปิดอ่ะบิดคลายเบรกออกมาแบบนี้ อย่าลืมซื้อจาระบีเบรกนะโลดนะมาทาเพิ่มพลังเบรกขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหเกลียวละเอียดมากกว่าจะออกนี่คลิกเสียงมีสปงสปริงแข็งแรงทีเดียวเชียวนะฮะ spool น้ำหนักเบา ซีลบนซีลล่างแบบนี้นะครับแล้วก็ นี่อีกนะฮะกันน้ำ ถ้าสังเกตในโฆษณาวีแบเขาเอาน้ำมาเท แล้วเอ็มจนี่ก็หมุนไป มีน้ำมาเทเข้าไป ก็กันน้ำระดับหนึ่งล่ะเออสำหรับ รอกราคาเท่านี้มันก็ไม่เคยมีในปรากฏการณ์นะ ใช่ไหม <laughs> เขาให้มาก็ใช้ไปเถอะ <laughs> โอเค แถมมีโอ้โหนี่ครับเป็นเป็นบูธตัวนี้ แล้วก็มีลูกปืนอยู่ตรงนี้ด้วยฮะเห็นไหมฮะ นานๆเราจะได้เห็นนะรอกราคาอย่างเงี้ย นะฮะเพราะฉะนั้น ดียังไงอ่ะก็เวลาเจอปลาใหญ่ผิดคิวเงี้ย ถ้า spool อยู่ในท่าที่ยืดสุดนะ มันชอบ โค้งใช่ไหม มันก็จะไปเบียดกับโรเตอร์ใช่ไหมทำให้เกิดอาการเขาเรียกแขนแกนคด ตัวนี้มีลูกปืนประคองมีปลอกประคอง บนล่างนะฮะ มันก็แข็งแรงไงอืม นี่แค่เบอร์พันนะฮะ น่าใช่ไหม เออ แล้วที่สำคัญมันสวยเห็นไหมล่ะ สวยไหมล่ะเนี่ย <laughs> นะแต่ละคน อาจจะมองไม่เหมือนกันนะความสวยนะว่าไม่ได้แต่ผมว่ามันสวยดี นะครับส่วนกล่องเขาก็หน้าตาประมาณแบบนี้นะ Knuckle นะครับ อ่ะเบอร์สองพัน นะครับก็จะตัวเท่านี้ กับเบอร์พันสปูน spool ใหญ่โตขึ้นมาฮะเห็นไหมฮะเก็บสายได้เยอะขึ้น นะครับ แต่วันนี้ใกล้แทบจะใกล้เคียงเลย ก็ ฟึบ ห้าจุดสอง หมุนขารอกนะฮะ หนึ่งรอบก็หมุนไป ห้าจุดสอง เหมือนกันแคนอฟเฟนอลูมิเนียมเหมือนกัน นะครับแล้วก็ผ้าเบรกเป็นคาร์บอนนะเมื่อกี้ลืมบอกไปนะครับแล้วก็ตัวฟันเฟืองข้างในพวก เป็นอ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอ่า แข็งแรงกว่ารุ่นเดิมเยอะนะฮะวัสดุที่เอามาผลิตนะฮะ กันน้ำแบบสี่จุดที่เพิ่มขึ้นมานะฮะ waterproof ตั้งแต่ เมื่อกี้ที่เคยเห็นที่ที่เบอร์พันนะฮะ นะครับนี่ฮะส่วนเบอร์สองพันก็ใช้งานคล้ายๆเบอร์พันนั่นแหละ ก็เล่นสายได้ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยนึง spool มันเก็บสายได้เยอะขึ้นนะถ้าเกิดว่าใช้สาย พี อี เท่าเดิมนะ นะครับ น้ำหนักรอกก็ประมาณโดยประมาณสองร้อยกว่ากรัม นะสองร้อยห้าสองร้อยยี่สิบเก้าสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดสองร้อยแปดสิบสองสามร้อยเจ็ดสิบหกตัวใหญ่สุดเพิ่งจะสามร้อยเก้าสิบเก้ากรัม ยังไม่ถึงสี่ขีดเลย ถือว่ามันเบามากนะฮะ นะครับเนี่ย เบรกสิบสองโลนะครับเก้าลูกปืนนะฮะคำนวณเอาแล้วกัน diameter สายก็บอกว่า ศูนย์จุดหนึ่งแปด เนี่ย ใส่ได้หนึ่งร้อยแปดสิบเมตรเลยนะ พี หนึ่ง ได้หนึ่งร้อยแปดสิบเมตรอันนี้ พี หนึ่ง ได้มาหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร นะเลือกใช้ถูกงานแล้วกันตัวนี้ก็เป็นตีชโดเหยื่อสดไป light jigging เกมทะลงทะเลออกได้หมด นะฮะ ก็เบอร์สองพัน นะไปไปแบบ speed นิดนึงอ่ะ ต่อไปก็เป็นเบอร์สามพัน นะฮะใหญ่โตมโหฬารขึ้นมาอีกก็เล่นสวายแข่ง นะฮะหรือไป cast งานทะเลนะฮะ ไป jigging นะครับ ก็เล่นได้หมดแล้วเนาะประมงประบ่อเนาะนะฮะ เออ ส่วนเจ้าเบอร์นี้ก็พลังเบรกให้มาเท่าไหร่ล่ะ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง นะฝนข้างนี้มาหน่อย แมบ นะฮะ สิบห้าโลนะได้พลังเบรกมาสิบห้ากิโลเห็นหน้าผมเหมือนเดิมไหมใช่ไหมอ่ะ เรื่องแรกเลยเก้าลูกปืนนะครับพลังเบรกได้มาสิบห้ากิโล ในเบอร์แค่นี้นะคิดดูเองแล้วกันนะคุณผู้ชมเอ้ยนะฮะนะครับ ลองเบรกดูว่ามันแน่นขนาดไหน โอ้โหตึ๊บ <laughs> หมุน หมุนไม่ไปผมเจ็บมือละ โอ้เน่หนักจริงหนักจริง ผมบอกว่าน้าโรจน์แม่ง มารีวิวแม่งมโนอย่างนี่นั่นไม่ไม่ไม่ลองซื้อไปใช้ดู รอบราคาแค่นี้ ซื้อไปใช้ ไม่มีผิดหวังอยู่แล้วนะฮะเงินไม่มากด้วยนะฮะแถมใช้ดีจะซื้ออีกมันจะไม่มีไม่ใช่หรอก ก็ไม่รู้เป็นไรนะเวลา <laughs> ขายดีๆแล้วชอบของขาดนะฮะ อันนี้ฝากฝากแซวฝากแซววีแวนหน่อยอ่ะ เลื่อนไหลเปรี้ยสะใจ diameter สายเป็นไงบ้างเบอร์นี้ เขาบอกว่าใส่ ศูนย์จุดสองแปด ได้หนึ่งร้อยแปดสิบห้าเมตรนะครับ นะก็ เลือกใช้กันหน่อยแล้วกันสาย พี อี นะที่เป็นสาย พี อี นะเบอร์ สามพัน นะจ๊ะส่วนเบอร์ สี่พัน ก็งานคล้ายๆเบอร์ สามพัน แหละ นะบึกเล็กๆสวาย งานป๊อปงาน cast ทะเลนะครับงานปลาบ่อทั้งหลายแหละนะฮะ นี่เลยนะครับ ก็เบอร์ สี่พัน ก็ พลังเบรกเขาก็ให้สิบห้าโลอีกเหมือนกัน นะพวกนี้เขาจะลงคร่าวๆไว้แหละเวลาใช้งานจริงๆอ่ะ เบรกพวกนี้มันเกินอยู่แล้วแหละแต่เขาไม่คงไม่อยากจะลง over ไว้เพราะเบรก เพราะเบรกคาร์บอนมันเบรกดีอยู่แล้วนะฮะเก้าลูกปืนเหมือนกันรอบ ห้าจุดสอง เหมือนกันนะฮะ โอ้น่าใช้มากนะฮะกันนงกันน้ำเรียบร้อยเลย ลื่นนะลื่นจริงๆนะฮะไม่ได้ไม่ได้บอกว่ามัน เขาให้มาพูดอย่างนี้ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ นะครับวีแบ็คเขาไม่ได้จ้างผมมารีวิวนะฮะผมมารีวิวเพราะเห็นว่ามันคุ้มค่าเงินกับลูกค้าที่จะจ่ายพันกว่าบาทเฮ้ยมันเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะแล้วก็เพิ่งมาใหม่มันยังไม่ตกรุ่นอะไรอย่างเงี้ย นะครับอ่ะมาถึง ในกลุ่มไซส์ใหญ่บ้างละเป็นเบอร์ ห้าพันนะเป็นเบอร์ห้าพัน เบอร์ห้าพันก็พลังเบรกก็พุ่งขึ้นมาเป็นสิบแปดกิโล นะครับรอบก็จะหล่นลงมานิดนึงจากจาก ห้าจุดสอง เหลือ สี่จุดเจ็ด นะฮะหมุนรอบนึงเงี้ย โรเตอร์แขนกว้างเนี่ยจะหมุนไป สี่จุดเจ็ด รอบนะครับเพราะนั้นมันจะหนืดกว่าเดิมนิดนึงเพราะว่าอะไรเพราะมันไว้รองรับปลาใหญ่ไงเหมือนรถใส่เกียร์ต่ำขึ้นเขาอะไรเงี้ยพอใช้เกียร์สูงขึ้นเขามันก็ เฟืองก็พังใช่ไหมเออหัว spool ก็ยังคงเป็น เอ อาร์ ซี เหมือนเดิม spool น้ำหนักเบาอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี นะครับระบบกันน้ำเค็มระบบกันน้ำเค็มไม่ว่ากันน้ำเข้าอีกเออ นะฮะแขนก็ยังคงเป็น แขน เกลียวแบบนี้นะครับแขนเกลียวแบบนี้ก็ต่อยอดออกดอกออกผลได้ง่ายเพราะว่าของแต่ง เยอะเวลาย้ายแขนเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนแกนนะ หันไปเสียบอีกข้างได้เลยเพราะมันคนละเกลียวกันข้างนึงมีสองเกลียว นะครับ แล้วก็ลื่นปรืดเลยด้วยลูกปืนทั้งหมดเก้าลูกปืนนะครับน้ำหนักตัวนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบหกกรัม นะฮะ diameter สาย ศูนย์จุดสามห้า ได้สองร้อยสี่สิบเมตร นะครับแล้วก็ ศูนย์จุดสี่ห้า ได้หนึ่งร้อยสี่สิบเมตรอะนะฮะโอ้โหนี่จัดไปแล้วกันนะครับสำหรับ เบอร์ ห้าพัน นะฮะใช้งานยังไงก็อันนี้ก็คงจะเป็นสวายบึก งาน cast งานงานป๊อปงาน jigging น้ำที่ลึกหน่อยนะฮะ นี่ครับ spinning Knuckle นะเบอร์ห้าพันนะฮะ ต่อไปก็เป็นเบอร์หกพันนี่เลยไปเลยไป อัดปลาบงปลาบึกไปอัดหน้าดินทะเลตกข้างเรือใส่ตะกั่วใส่เหยื่อสด นะฮะหรือว่าจะไป jigging นะฮะ ที่มีอ่าน้ำหนักเยอะๆน้ำลึกๆอันดามันอะไรพวกนี้นะฮะรองรับได้สบายเลยพลังเบรกเขาลงมาให้สิบแปดโลแต่จริงๆมันเกินนะผมผมมันเกินแล้วล่ะนะครับเก้าลูกปืนในเวลาได้ปลาเนี่ยเล่นใช่ นะฮะหมุนกันเพลินไปเลยอ่ะ ทีเนี้ยนะครับมามาถึงเรื่องการรับประกันก็คือซ่อมฟรีอะไรฟรีหนึ่งปีอยู่แล้วของทางบริษัท วี แบท เขานะฮะนี่ก็เป็น งาน after sale ที่ที่ที่เรียกได้ว่าดูแลลูกค้าดีมาตลอดเลยมีอะไรทุกชิ้นเหมือนเดิม นะไม่ต้องกลัวพังแล้วไม่มีอะไรซื้อนะนะครับซื้อสั่งซื้อก็สั่งซื้อผ่านน้าโรจน์ได้เลยอ่ะ ราคานะครับสตาร์ทนะฮะราคาสตาร์ทตั้งแต่เบอร์พันนะครับเบอร์พันเบอร์สองพันเบอร์สามพันเบอร์สี่พันเบอร์ห้าพัน นะครับคิดง่ายๆเลยเบอร์หนึ่งพันเนี่ยสตาร์ทที่ หนึ่งพันสามร้อยบาทนะครับหนึ่งพันสามร้อยบาทสังเกตว่าจะแพงกว่ารุ่นก่อนหน้านี้นิดนึงประมาณร้อยหนึ่งว่าแต่สิ่งที่ได้เพิ่มเติมขึ้นมานี่โอ้โหเยอะมากนะครับพันสามนะครับไปจนถึงพันสามพันสามห้าสิบพันสี่ นะ ก็มี เบอร์พันกับเบอร์สองพันเนี่ยพันสามฟังผมดีนะ นะเบอร์หนึ่งพันกับเบอร์สองพันเนี่ยเอาไปเลยหนึ่งพันสามร้อยบาท เบอร์สามพันกับเบอร์ สี่พัน นะเอาไปเลยหนึ่งพันสี่ร้อยบาท นะครับแล้วก็เบอร์ห้าพัน กับเบอร์หกพันเอาไปเลยหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบบาท นะให้มันต่างนิดนึงเก้าสิบบาทนะเบอร์ห้าพันกับเบอร์หกพันพูดง่ายว่าก็พันสาม พันสี่พันสี่เก้าสิบ นะครับเบอร์พันเบอร์สองพันเบอร์สามพันเบอร์สี่พันเบอร์ห้าพันเบอร์หกพันนะเลือกใช้ถูกงานแล้วกันนะมีอะไรดีๆก็จะมานำเสนอให้ใหม่บอกเลยว่าคลิปนี้ใครไม่ดูเสียดายแย่ใครที่กำลังจะซื้อรอก spinning สักตัวนะนะครับสั่งซื้อมาค่าส่งทั่วประเทศร้อยเดียว นะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยสำหรับร้านอุปกรณ์ตกปลาน้าโรจน์นะครับประชาอุทิศเจ็ดสิบหกทุ่งครุกรุงเทพนะวันนี้เสียงดังนิดหนึ่งขออภัยด้วยรีวิวตอนเปิดร้านอยู่ก็พบกันได้ทุกวันเลยเปิดบริการเก้าโมงถึงสองทุ่มเนาะฝาก subscribe ด้วยกดกระดิ่งกดกิ่งกดกระคงระฆังกดให้หมดนะฮะมีอะไรกดกดทั้งหมดคนที่ดูผ่าน YouTube นะถ้าเกิดคนที่ดูผ่าน Facebook นะครับแฟนเพจ อ่าร้านอุปกรณ์ตกปลาน้าโรจน์ เฟซบุ๊ก ดอท คอม เนี่ยก็ข้างล่างมีคำว่าข้อความอยู่กดก็เลยสั่งซื้อก็ทักข้อความเข้าไปเลยนะครับแล้วก็หรือใครที่ดู YouTube อยู่ ไปตาม ไอ ดี ไลน์ แอดที่ขึ้นมาให้ก็ได้ S I R O J ห้าเจ็ดห้านะ S I R O J ห้าเจ็ดห้า แล้วเดี๋ยวจะได้รอกดีๆไปใช้ระดับเก้าลูกปืนพันกว่าบาทนี่หายากมากผมบอกเลยไม่รู้จะ รีวิวแล้วสื่อสารทำหน้าตาไงให้ดูแบบน่าอยากซื้อกันนะแต่ผมบอกเลยว่า มันเจ๋งมากนะของมันต้องมีแบบนี้นะติดกล่องไว้ตัวหนึ่งใครที่มีรอกเจ๋งๆอยู่แล้วเนี่ย อาจจะซื้อเป็นรอก spare ไว้ก็ได้นะครับหรือว่าลูกหลานตกปลาซื้อเป็นของขวัญได้ก็ได้ นะครับใช้ดีจริงๆนะฮะการันตีเลยโดยนรถเจ้าเก่าพบกันใหม่คลิปหน้านะครับกดติดตามไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดนะครับ รอกคันสายเหยื่ออุปกรณ์ accessory เสื้อผ้าหน้าผมจะมา รีวิวให้แบบนี้นะครับคลิปหน้านะครับแล้วก็กลางคืนนอนไม่หลับไปดูไลฟ์สด นะอาทิตย์หนึ่งจะไลฟ์ประมาณ สามสี่ วันนะ ไลฟ์สดในเพจนี่แหละในแฟนเพจร้านอุปกรณ์ตกปลาน้าโรจน์นะครับแล้ว Facebook เราเปิดกลุ่มไว้ให้แล้วด้วยนะฮะชื่อกลุ่ม Roj Fishing ภาษาอังกฤษเนี่ยเอาไว้ที่เป็นลูกค้าน้าโรจน์เนี่ย ไปจอยกันนะถ่ายรูปถ่ายวิดีโออะไรกันอะไรนะนั่นก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับของผมน้าโรจน์ไปก่อนคลิปนี้หมดเสียงแล้ว <laughs> นะ มันเจ๋งมากผมบอกแค่นี้นะครับมันเจ๋งมากซื้อซะซื้อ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 เลยนะขอบคุณมากๆสวัสดีครับ